ต่างรับมือฝนชุดใหญ่ 3 วันติดต่อเนื่องหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม L เป็นเหตุ พื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวัง อัปเดตสภาพอากาศข้อมูลล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 1-6 เมษายน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ทางบ้านของพี่น้องพื้นที่ใดมีฝนตกไปถึงแล้วครับ จากที่พี่น้องแจ้งข่าวกันมาก็มีหลายพื้นที่ครับที่ฝนตกไปค่อนข้างมาก หลายพื้นที่ก็มีน้ำท่วมขังไปแล้วครับ และก็ยังมีอีกหลายจังหวัดหลายพื้นที่ครับที่ฝนยังไม่ไปถึง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกว่าข้อมูลฝนในชุดต่อไปนี้ ยังคงลากยาวครับมีโอกาสได้ลุ้นถึงช่วงครึ่งหลังเดือนเมษายนเลยนะครับ หรือว่าในช่วงราวๆสงกรานต์เลยนะครับ มาดูในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับตั้งแต่วันนี้ลากยาวถึงช่วงวันที่ 14 เมษายนครับวันสงกรานต์ครับพี่น้อง โดยในวันนี้ครับ 1-4 เมษายน เข้าสู่เดือนของมหาสงกรานต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางก็ได้แผ่ปกคลุมบริเวณภาคอีสาน และก็ทางทะเลจีนใต้อยู่นะครับ ประกอบกับประเทศไทยตอนบนนั้นในช่วงที่ผ่านมามีอากาศค่อนข้างร้อนครับ เป็นลักษณะของอากาศร้อนชื้นปกคลุมครับ นอกจากนั้นก็มีลมฝ่ายตะวันตกยังคงพัดปกคลุมด้านตะวันตกของภาคกลางครับ และก็มีลมใต้รวมถึงลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้าหากันปกคลุมอยู่บริเวณภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับ จึงส่งผลทำให้ในบางพื้นที่เกิดเป็นพายุฤดูร้อนนะครับในช่วงที่ผ่านมา และในวันนี้ก็ยังคงมีโอกาสเจอได้อีกวันนะครับ โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของภาคกลางครับ และก็ตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ 4 เมษายนครับ บริเวณภาคใต้ครับต้องเตรียมตัวและก็ต้องเฝ้าระวังครับกับฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จากลมตะวันออกที่พัดปกคลุมครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลอันดามันครับก็ต้องบอกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลอันดามันนี้เป็นเหตุครับพี่น้อง ทำให้ลมตะวันออกพัดแรงมากขึ้น ส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ครับ มีฝนปกคลุมหนักเลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ 3 ครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ 4 ฝนเริ่มเบาบางลงครับ ภาคใต้ครับทั่วทั้งภูมิภาคครับเตรียมตัวรับมือครับ มีโอกาสเจอฝนค่อนข้างชุกเลยครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางนะครับที่มีโอกาสเจอหนักที่สุดครับ ในช่วงประมาณวันที่ 3 เมษายนนี้ทางด้านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ ชุมพรนะครับ เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเสี่ยงเลยครับ มีโอกาสเจอน้ำท่วมฉับพลันได้ครับ เพราะว่าฝนนั้นก็มีโอกาสตกแช่ได้ครับ ส่วนในช่วงต่อมาครับ 5-14 เมษายนนะครับ ในช่วงที่จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ ประเทศไทยนั้นจะมีอากาศกลับมาร้อนขึ้นนะครับ และก็จะมีโอกาสเจอฝนได้เป็นช่วงๆสลับกันไปครับทำให้อากาศนั้นก็ไม่ได้ร้อนต่อเนื่องครับพี่น้อง เพราะว่าจะมีลมตะวันตกพัดปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลางด้านตะวันตก จึงเป็นปัจจัยฝนได้ครับ โดยตอนบนของไทยครับมีโอกาสเจอฝนกลับมาอีกครั้งในช่วงประมาณที่ 5 เป็นต้นไปนะครับ และก็หลายพื้นที่มีโอกาสตกชุกได้โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 6 บริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับเพราะว่าจากข้อมูลณวันนี้ฝนค่อนข้างมากครับ แล้วก็ในช่วงสงกรานต์ครับ ก็พบข้อมูลว่าอาจจะเล่นน้ำปนฝนครับพี่น้อง บางพื้นที่แดดอาจจะไม่ร้อนแรงมากส่วนจะมีภาคใดบ้างพื้นที่ใดมีโอกาสเจอฝนในช่วงสงกรานต์ เอาไว้ได้วันพรุ่งนี้ครับค่อยมาติดตามการอัปเดตกันต่อเนื่องครับพี่น้อง ทั้งหมดก็คือข้อมูลการอัปเดตล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ 6 เมษายนครับ เดี๋ยวในวันนี้ครับ 1 เมษายนบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับที่ได้พัดแผ่ลงมาจากประเทศจีน ก็ยังคงปกคลุมอยู่ทางด้านภาคอีสานและก็ทางด้านทะเลจีนใต้ครับ จึงส่งผลทำให้หลายพื้นที่ยังคงได้รับความชื้นจากลมที่ปกคลุมไทยนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยนั้นมีการสะสมความร้อนในช่วงที่ผ่านมาจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองลักษณะของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้อีกในวันนี้อีกวันครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังลมกระโชกแรงลูกเห็บตกได้บางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ครับ ส่วนในช่วงวันที่2ถึง3เมษายนนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นก็ยังคงปกคลุมบริเวณภาคอีสานอยู่นะครับ จึงส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นไม่มีอากาศร้อนมากครับ หลังจากนั้นบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยก็จะมีกำลังอ่อนลง ประเทศไทยตอนบนนั้นจะกลับมามีอุณหภูมิปรับสูงขึ้นนะครับ โดยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 เมษายนนะครับจะเริ่มมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้นะครับ ผ่านทางด้านภาคตะวันออกและก็อ่าวไทยด้วยครับประกอบกับมีลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่บริเวณภาคใต้อ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันครับจึงส่งผลทำให้หลายพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ อาจจะมีลมกระโชกแรงได้ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นครับ อ่าวไทยนะครับทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ในส่วนของข้อควรระวังครับในวันนี้ถึงช่วงวันที่ 4 เมษายนบริเวณภาคใต้นะครับต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และก็ฝนตกสะสมครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับพี่น้อง 1 เมษายนครับ ในวันนี้ครับหลายพื้นที่ที่เคยเจอลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกนั้นก็จะเริ่มลดน้อยเบาบางลงนะครับโดยบริเวณภาคเหนือวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้บางแห่งนะครับแต่ฝนชุกๆหนักๆนั้นก็น้อยลงมากเลยนะครับ บริเวณภาคอีสานครับวันนี้ก็แทบไม่มีฝนเลยครับ ส่วนบริเวณภาคกลางครับวันนี้ก็ยังคงมีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ด้านตะวันตกของภาค ส่วนภาคตะวันออกก็ลุ้นได้ชายฝั่งเป็นหลักครับแล้วก็บริเวณภาคใต้ครับวันนี้ฝนเริ่มชุกกลับมานะครับหลายพื้นที่ตั้งแต่ทางด้านจังหวัดเพชรบุรีจนถึงทางด้านตอนล่างของภาคเลยนะครับ และก็ยังคงเน้นทางด้านตะวันออกเป็นหลักก่อนนะครับในวันนี้หลายพื้นที่เป็นพื้นที่เสี่ยงครับ มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันอยู่นะครับ และก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองลักษณะของพายุได้ครับอยู่ที่ประมาณ10 ถึง 20ของพื้นที่ อาจจะมีลมกระโชกแรงได้นะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องทางจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแล้วก็กำแพงเพชรครับ อุณหภูมิสูงสุด 36 ถึง 34 องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับวันนี้บริเวณภาคอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ10%ของพื้นที่ ส่วนมากก็มีลุ้นครับทางด้านจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับ อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศร้อนนะครับกับมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่ที่ประมาณ30 ถึง 40 ของพื้นที่เฝ้าระวังลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องทางจังหวัดอุทัยธานีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครครับโดยอุณหภูมิสูงสุดครับ 34 ถึง 36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้ครับบริเวณภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณ20 ถึง 30 ของพื้นที่อาจจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่งครับส่วนมากวันนี้ก็ยังคงเน้นทางด้านชายฝั่งเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านจังหวัดชลบุรีระยอง จันทบุรีและก็ตราดก็มีโอกาสลุ้นนะครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ 32 ถึง 35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้เตรียมรับมือกับฝนฟ้าคะนองครับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ60 ถึง 80 ของพื้นที่ และก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับ วันนี้พื้นที่เสี่ยงด่านแรกครับก็คือทางด้านจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยเฉพาะทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและก็พัทลุงนะครับวันนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงมากที่สุดครับ โดยลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณ30%ถึง40%ของพื้นที่ครับวันนี้ก็ยังคงมีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับตั้งแต่ทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังสตูลครับโดยลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า1เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ